ยูเครนพาซวยใช้จรวดและปืนใหญ่ยิงข้ามแดนรัสเซียเจอตอบโต้ชุดใหญ่ยุโรปพังทั้งแถบตะวันออก จากที่ชาติยุโรปพากันคว่ำบาตรรัสเซียตามสหรัฐที่ออกมาชี้นำพร้อมทั้งยังมีการส่งอาวุธให้ยูเครนทำให้ฝ่ายรัสเซียต้องมีการตอบโต้ด้วยมาตรการทางทหารรวมทั้งการไม่ขายพลังงานให้ด้วยล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์ในชาติยุโรปที่กำลังประสบกับวิกฤตช่วงหน้าหนาวว่าชาติยุโรปตะวันออกที่รัฐบาลหลงเชื่อสหรัฐกำลังนำพาประชาชนจมดิ่งลงหลุมดำวิกฤตพลังงานคณะรัฐมนตรีมอลโดวาต้องนั่งประชุมในห้องที่ดับไฟฟ้าแสงสว่างแล้วใช้แสงสว่างสลัวสลัวมาจากหน้าต่างภายนอกส่องเข้ามาส่วนนอกห้องประชุมถนนในเมืองหลวงคีซีเนาก็เต็มไปด้วยกองทัพประชาชนปลดแอกมอลโดวาทุกประเภททุกวัยลงถนนประท้วงรัฐบาลที่คว่ำบาตรรัสเซียจนทำให้เกิดวิกฤตพลังงานมีการปะทะกับตำรวจจากอารมณ์ที่โกรธชาวมอลโดวาที่ขาดพลังงานต้องไปเตรียมตัดฟืนสะสมไว้สำหรับฤดูหนาวเย็นก็โดนเจ้าหน้าที่จับกุมอีกทำให้ประชาชนไม่มีทางออกต้องก่อม็อบประท้วงปักหลักยืนหยัดต่อเนื่องมานานแล้วท่ามกลางเศรษฐกิจประเทศที่ย่ำแย่ลงเรื่อยๆส่วนลัตเวียประเทศเล็กย่านทะเลบอลติกที่เชื่อสหรัฐคว่ำบาตรรัสเซียก็ขาดพลังงานหนักหนาสาหัสท่ามกลางภัยหนาวคืบคลานมาเยือนเช่นกันล่าสุดตำรวจพบว่าไม้แผ่นที่ทำม้านั่งรอรถโดยสารข้างทางจำนวนกว่า สิบห้า ชุดมูลค่าราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ยูโรถูกขโมยเลื่อยตัดออกไปทำฟืนเรียบร้อยรัสเซียตอบโต้เอาคืนโจมตีแหล่งพลังงานไฟฟ้าน้ำมันไม่ให้มีไฟฟ้าใช้หรือส่งออกขายยุโรปตะวันออกเศรษฐกิจยูเครนจึงชะงักนิ่งมูลค่าเศรษฐกิจหายไปราว หกหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ต่อปีคงเหลือราว หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีซึ่งใกล้เต็มเพดานเงินกู้ซื้ออาวุธแล้วยูเครนมีพลเมืองอพยพออกจากประเทศไป เจ็ด ล้านคนทำประชามติแยกเอกราชออกไป แปดจุดแปด ล้านคนจึงคาดว่าขณะนี้เหลือพลเมืองราว ยี่สิบห้า ล้านคนยูเครนมีคำสั่งระดมเกณฑ์ทหารรอบใหม่ครั้งนี้นับไม่ถ้วนชายชาวยูเครนทุกคนอายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปีห้ามหนีออกนอกประเทศเพราะเท่ากับหนีการเกณฑ์ทหารตามภาวะกฎอัยการศึกที่รัฐบาลประกาศใช้มาต่อเนื่อง แปด เดือนกว่าแล้วชายชาวยูเครนที่ฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกหนักส่วนผู้หญิงยูเครนก็มีคำสั่งถูกระดมพลเช่นกันแต่มีสัดส่วนน้อยกว่าโดยมีราว แปดพัน คนในจำนวนนี้ถูกส่งไปรบแนวหน้าชายแดน ห้าพัน คนขณะนี้ยูเครนอากาศเริ่มเย็นลงในเมืองไม่เกิน สิบสอง องศานอกเมืองกลางคืนอากาศหนาวกว่าปัญหาภัยหนาวประชาชนนั้นรัฐบาลยูเครนไม่มีเวลาใส่ใจ เพราะทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับการขอเงินกู้ค่าอาวุธและมุ่งทำสงครามกับกองกำลังผสมนาโตจึงมีหน่วยงานจากสวีเดนทำเตาเหล็กใช้ถ่านในแคว้นนิโคลาเยฟทางภาคใต้ยูเครนความคึกคะนองของหน่วยงานความมั่นคงยูเครนมีการระเบิดสะพานไครเมียและยิงอาวุธใส่ดินแดนรัสเซียทำให้รัสเซียตอบโต้โจมตีระบบพลังงานไฟฟ้าประปาสื่อสารคมนาคมจนชาวยูเครนทั้งประเทศเดือดร้อนหนักกว่าเสียเองและรัสเซียยังคงโจมตีแหล่งพลังงานต่อไปตราบเท่าที่ยูเครนยังไม่หยุดใช้จรวดและปืนใหญ่ยิงข้ามแดนเข้าไปในเขตรัสเซียทุกวันฤดูหนาวจะติดลบเกือบ ยี่สิบ องศายาวนานข้างหน้านี้ถ้าชาวยูเครนยังเปลี่ยนรัฐบาลไม่ได้เพื่อขอเจรจากับรัสเซียพลเมืองจะลดลงไปอีกหลายสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าภัยหนาว
いらっしゃいませมันหนึบญี่ปุ่นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องนี่เลยครับชิโนะมันหนึบเพื่อนคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำนะครับเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักที่สำคัญ low sugar อีกด้วยละครับมี สอง แบบให้เลือกสรรนะครับสีเหลืองเบนี่ฮารุกะกลิ่นหอมรสหวานสีม่วงโอกินาวานุ่มหนึบละมุนลิ้นหนึ่งกล่องครับขนาดห้าร้อยกรัมในราคาเพียงแค่สามร้อยยี่สิบเก้าบาทโปรโมชั่นพิเศษครับซื้อสองกิโลกรัมส่งฟรีไปเลยทันทีโทรเลยศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สามครับ